โหมดแรกนะครับผมก็คือโหมด Comfort นั่นเองนะฮะ 3 2 1 3 2 1มาถึงโหมดสปอร์ตกันนะครับผมกดปุ่มตรงนี้ปึ้ง 3 2 1 3 2 1